ครับหลังจากเรานะครับถอดชุดแก๊สนะครับของเดิมออกแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ชุดใหม่เข้าไปนะครับผมอ่า ชุดใหม่ตอนนี้ผมก็ลองไล่สายไฟอยู่นะครับ ว่ามีสายอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมก็ชุดใหม่นะครับ อันนี้เป็นสายไฟชุดใหม่เลยนะครับผมเขาก็ จะมีนี่ครับมีไดอะแกรมมาให้นะครับผมไดอะแกรมการต่อสายไฟนะว่ามีสายอะไรบ้างนะเดี๋ยวลองมาไล่กันดูเลยนะครับผมตามลำดับนะ ชุดอ่าอันนี้ตัวแรกนะครับผมเป็นอ่าสายจูนแก๊สนะครับผม เนี่ยตัวนี้ ถอดออกมานะ ตัวนี้ก็จะเสียบนะครับเป็นสายแล้วก็ต่อเข้าคอมอีกทีนะครับผมแต่ตัวสายจูนแก๊สที่ต่อเข้าคอมนะครับผมมันไม่มีแถมมาให้ต้องซื้อแยกนะครับผมอ่าตัวนี้โอเค ต่อไปนะครับเป็นสายนี่สายสีน้ำตาลนะครับสายสีน้ำตาลจะเป็นอ่านี่รอบเครื่องนะครับผมสายวัดรอบเครื่องนะอันนี้เดี๋ยวเราก็ต่อกับสายสัญญาณรอบเครื่องของรถยนต์เรานะโอเค ส่วนอันนี้สายสีแดงนะ จะเป็นสายที่ต่อกับอ่าสวิตช์กุญแจนะครับผม อ่าสวิตช์กุญแจเวลาเราอ่าบิดกุญแจนะครับจะสตาร์ทเครื่องนะครับมันก็จะทำให้อ่า ระบบแก๊สทำงานนะครับตัวนี้นะตัวนี้นะครับถ้าตามคู่มือเขาก็จะให้ไปต่อกับตัว สวิตช์ใต้กุญแจที่คอพวงมาลัยนะครับผมแต่ที่นิยมต่อกันก็เอาสามารถไปต่อกับสายไฟของหัวฉีดได้เลยนะครับผม ของชุดหัวฉีดนะครับผมเพราะว่าเวลาเราบิดกุญแจทำงานนะครับหัวฉีดรถยนต์มันก็จะทำงานอยู่แล้วนะครับก็เอาไปต่อตรงนั้นได้เลยนะครับจะได้ไม่มันจะเดินสายง่ายนะครับผมโอเค ต่อไปนะสายนี้ สายนี้นะครับผมนี่สายนี้จะเป็นสายที่เอาไว้ตัดต่อนะครับ ตัดแล้วก็ต่อกับชุดหัวฉีดของรถยนต์เรานะครับชุดหัวฉีดน้ำมันนะอันนี้ นี่ ผมทำอ่าอันนี้ผมทำแปะติดไว้เองนะครับว่าแต่ละสายเป็นอะไรจะได้ไม่ลืมนะชุดนี้มันจะเป็นปลั๊กมาแบบนี้มาให้นะครับผมแต่เวลาใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวเราจะตัดนะครับตัดสาย ตัดตรงนี้ออกนะครับผมให้มันเป็นสายแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตรงเนี้ยนะครับที่ตัดแล้วเอาไปต่อนะครับไปต่อกับชุด ชุดสายหัวฉีดตรงนี้นะครับผม นะครับตรงเนี้ยนะ มันก็จะ สะดวกกว่านะครับสะดวกกว่าใช้ปลั๊กนะครับผมนะ โอเค ต่อไปนะครับผม อันนี้เป็นชุด ชุดสายไฟของหัวฉีดแก๊สนะครับผม นี่หัวฉีดแก๊สนะ ก็อันนี้เป็นปลั๊กสำเร็จมาละ เป็นปลั๊กมา เอาสามารถเสียบกับหัวฉีดแก๊สอันใหม่ของเราได้เลยนะครับผมนี่นะครับผม มันก็จะมีบอกไว้นะครับ อันไหนสูบหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งเห็นไหมครับ นะ อันนี้เลขสามนะครับ ก็ใส่ให้ตรงตาม สูบนะครับผม เรียงหนึ่งสองสามสี่ใส่ให้ถูกนะครับผม อ่า ต่อไป อันนี้เป็นสาย อ่า เซ็นเซอร์หม้อต้มนะครับผม เซ็นเซอร์หม้อต้มนะ วัดอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิหม้อต้ม อันนี้หม้อต้มเรานะครับผม ตัวใส่เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นตัวเนี้ย นะ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับผม แล้วก็เอาสายตัวนี้นะครับ ต่อกับตัวนี้นะครับผม อ่า แต่ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวผมต้องทำปลั๊กเพิ่มนะครับ เพื่อให้มันเสียบได้พอดีนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นสายนี่ มีเส้นเยอะๆ อันนี้จะเป็นสวิตช์แก๊สนะครับผม นี่ครับ เป็นสวิตช์ควบคุมแก๊สนะฮะ เปลี่ยนแก๊สเป็นน้ำมันนะครับ ดูดูระดับแก๊ส ส่วนไอ้กลมๆเล็กๆเนี่ย อันนี้เป็น เป็นเสียงนะครับ เวลามีเสียงเตือนติ๊ดติ๊ดติ๊ดนะครับผม นะ ก็คือเสียงจากตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้จะเป็นชุดสวิตช์นะครับผม ก็ต่อตามสีมันได้เลยนะครับผม ตัวนี้ โอเค ต่อไป อันนี้เป็นตัว อ่า เซ็นเซอร์นะครับผม เป็นปลั๊กเซ็นเซอร์ เอาเขามาเสียบแบบพอดีได้เลยนะครับผมเนี่ย ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดแรงดันหม้อต้มนะครับผม กับแรงดัน อ่า อะไรอะ แรงดัน ไอ ดี นะครับผม ที่ต่อมาจากท่อ ไอ ดี นะครับผม คอ ไอ ดี รถยนต์เรานะครับผม โอเค ต่อไปเส้นนี้นะครับ อ่า เส้นนี้ เส้นนี้เป็น อ่า นี่ครับ ให้จ่ายไฟให้กับชุดหม้อต้มนะครับผม นี่ตัวนี้นะ บวกกับลบนะครับผม ต่อกับโซลินอยด์หม้อต้มนะครับ แล้วก็สายไฟชุดเนี้ย ก็จะโยงโยงไปถึง อ่า ตัว อ่า มัลติวาล์วนะครับ กับวาล์วที่ถังแก๊สนะครับ ที่ท้ายรถเราด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ก็ต่อตรงนี้ แล้วก็พ่วง อ่า ต่อกับสายพ่วงที่พ่วงไปถังแก๊สด้านหลังนะครับผม นี่เขาก็จะให้ชุดหางปลามานะครับผม เอาไว้เสียบแบบตรงนี้นะ โอเค ต่อไปตัวนี้นะครับผม เป็นแน่นอนต่อกับ อ่า แบตนะครับ แบตขั้วบวกนะครับ มี มีชุดฟิวส์มาให้นะ มีฟิวส์มาให้ นี่เป็นกล่องฟิวส์ มีฟิวส์อยู่ข้างใน นะครับผม อ่า ออกก่อน นี่ฟิวส์ เป็นฟิวส์ขนาด สิบ สิบห้า แอมป์นะครับผม เป็นฟิวส์ต่อกับขั้วบวกนะ อันนี้ก็ต่อกับขั้วลบแบตนะ หรือจะต่อลงกาวก็ได้ที่ตัวถังนะครับผม โอเค ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็นอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นเอาไปต่อกับอ่าเกจนะครับ เกจถังแก๊สด้านหลังนะครับผมที่ถังแก๊สเราจะมีเกจอยู่นะครับ เป็นเกจเข็มชี้นะครับผมก็ต่อนะครับ ใช้ สีขาวกับดำนะครับผมนะเกจทั่วไปจะต่อสองสายนะครับ แค่ขาวกับดำแต่จะมีเกจบางประเภทนะครับผมที่ต้องต่อสีแดงด้วยนะครับผมก็ต้องดูนะครับว่าเกจของเราเป็นประเภทไหนนะครับผมเนี่ยครับเขาจะมีบอกไว้อยู่ นะปกติก็จะใช้แค่ขาวกับดำ บางประเภทก็จะใช้สีแดงด้วยนะครับผมโอเค อ่ะต่อไปนะครับ อันนี้เป็นสายสีม่วงนะครับ สายสีม่วงมีอ่าสองสายนะครับ เป็นม่วงเฉยๆเลยกับม่วงเทานะครับผมอ่า มันจะใช้ต่อกับตัว โอ ทู sensor นะครับผม นะ ก็คือเอาไว้วัดนะครับ ไว้วัดปริมาณ อาอากาศนะครับที่เผาไหม้ออกจากท่อไอเสียนะครับผม มันจะต่อกับ โอ ทู sensor ตัวก่อนที่ก่อนที่จะเข้าแคทนะครับ ตัวที่ออกจากเครื่องเลยครับผมนะวัดที่ตัวนั้นนะครับผมนี่มันจะมีสองสายครับสายนึงนะครับ ใช้กับรถยนต์สี่สูบ ส่วนอีกสายนึงเขาบอกว่าใช้กับรถยนต์ที่มี หกถึงแปด สูบนะครับ เราใช้สายสีม่วงนะตัวนี้จะต่อหรือไม่ต่อก็ได้นะครับผม เพราะว่าเขาจะ ใช้ แล้วมันจะแสดงค่า โอ ทู นะครับ ก็ในมันจะใช้ในตอนจูนแก๊สนะครับผม จะจำเป็นในตอนจูนแก๊สนะครับผม การจูนแก๊สถ้าเรารู้ค่า โอ ทู นะครับ มันก็จะทำให้เรานะ จูนแก๊สได้ง่ายขึ้นนะครับผม นี่ นะครับผม อันนี้จะเป็นชุดในนี้ ในนี้เขาจะบอกว่าเป็น อ่าเป็น Lambda Sensor นะครับ ก็คือ โอ ทู Sensor นะครับ โอเค ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ ชุดสายไฟนะครับของ เอ่อเจ้าแก๊สยี่ห้อของกล่องยี่ห้อ เอ ซี นะครับ เอ ซี Auto Gas นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแก๊สยี่ห้ออื่นๆนะครับผม ก็จะมีหลักการมีสายเนี่ยครับที่ประมาณใกล้เคียงกันนะครับผม บางยี่ห้ออาจจะมีสายเซ็นเซอร์นะครับ วัดอุณหภูมิแก๊สนะครับ จากอีกเอ่ออีกด้านของตัวหัวฉีดด้วยนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมนะครับก็คือประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะเอานะชุดแก๊สเนี่ย ติดตั้งสายเอาสายชุดใหม่ติดตั้งกลับเข้าไปนะครับผม โอเคนะครับผม ครับต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการ เอาชุดสายไฟนะครับ อ่าเสียบทะลุนะทะลุรูออกไปด้านหน้าเครื่องนะครับผมซึ่งก็เหมือนตอนที่เราถอดออกมานะครับข้างใต้เนี่ยครับผม ถ้าล้วงไปนะครับมันจะมีรูอยู่นะครับตรงเนี้ย ล้วงเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะเจอรูเลยนะครับผมรูที่เชื่อมระหว่างอ่า ห้องเครื่องยนต์นะครับเราก็ค่อยๆนะครับผม ก็ค่อยๆเสียบเข้าไปทีละสายนะครับผม นะยัดจับเข้าไป ยัดเข้าไปตรงรูนั้นนะครับผมอ่ะนี่รู ก็ถ้าใครมือเล็กก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับผม นะครับมันก็จะมาโผล่ นะครับตรงรูตรงนี้นะครับผมเนี่ย โอเค นี่ค่อยๆดึงออกมานะครับผม เนี่ย แนะนำนะครับก็ให้ ยัดตัวที่มันมีปลั๊กนะครับออกมาก่อนนะครับผมเพราะตัวนี้จะยัดยากนะครับยิ่งยัดไปรูมันจะยิ่งคับนะครับผม อ่าเอาพวกที่มีหัวใหญ่ๆเอายัดออกมาก่อนนะครับผมโอเค ยัดให้หมดเลย อ๋อส่วนอ่าพวกสายจูนนะครับไม่ต้องยัดออกนะครับสายจูนเดี๋ยวเรารอเอาไว้ตรงนี้นะครับกับอ่าสายที่ อ่าต่อสวิตช์นะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องเดินทะลุไปฝั่งคนขับนะครับผมโอเค ลุยเลย ครับตอนนี้นะผมก็ ดึงสายนะครับเดินสายไฟนะครับทั้งหมด ทะลุออกมาแล้วนะครับผมอ๋อ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับ นะครับผม ก็ นะทะลุมาเรียบร้อยนะครับอันนี้ตัว หัวมันนะครับผมนะ เอาขึ้นมาไว้ช่องด้านข้างเนี่ยนะครับผม อ่าเท่าที่ดูกล่องเดิมมันจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับแต่กล่องใหม่นะครับอ่าตัวนี้มันจะกล่องค่อนข้างใหญ่นะเอาไปไว้ด้านข้างตรงนี้ค่อนข้างยากนะครับก็เดี๋ยวผมจะไว้ตรงนี้นะครับผม นะ จะไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวจะหาอะไรยึดให้มันมั่นคงหน่อยนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับปลั๊กนะก็เสียบเข้าอย่างนี้ นี่ตรงนี้เลยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้นะครับมันก็จะเหลือนี่ครับสายจูนนะครับนะ สายจูนแล้วก็ สายสวิตช์สวิตช์ แก๊สนะครับผมอ่าเดี๋ยวนี้ต้องเดิน เลาะไปฝั่งคน ขับนะครับผมโอเค ภายในก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับภายนอกเดี๋ยวเราก็จะมาต่อสายไฟกันนะครับผมติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็เดินสายไฟ โอเค ครับมืดแล้วนะครับ แต่งานยังไม่ค่อยเดินนะครับเรื่องนี้เลยต้องมีภาคค่ำนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะมา อธิบายถึงวิธีการต่อสายนะครับสายหัวฉีดซึ่งตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับห้ามต่อผิดนะครับอ่ะโอเคปกติตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้ที่เราตัดออกไปนะครับผมตรงนี้เป็นสายไฟหัวฉีด น้ำมันรถเรานะครับปกติมันจะต่อกันสี่เส้นนะครับมันจะมีสี่เส้นนะสี่เส้นก็คือสูบหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่นะครับ ทีนี้เราจะต่อสายไฟแก๊สชุดใหม่กลับเข้าไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวขออธิบายถึงหลักการทำงานคร่าวๆก่อนนะครับปกติรถยนต์เรานะครับก็จะมีกล่อง อี ซี ยู ควบคุมนะครับมันก็จะสั่งการทำงานหัวฉีดนะครับโดยสายไฟชุดนี้แหละ มันจะต่อกันนะครับ อ่าแล้วก็สั่งการทำงานหัวฉีดทีนี้นะครับพอเราติดแก๊สนะครับเราจะตัด สายไฟหัวฉีดนะครับผมอ่า แล้วก็เอาสายนะครับสายสายของแก๊สเนี่ยมาติดนะครับผมอ่ามาติด อ่าทั้งอ่าสองด้านนะครับผม ด้านด้านหนึ่งนะครับเป็นเส้นไฟเส้นสายไฟที่เป็นอ่ามีสายสีดำนะครับผมอ่าตรงเนี้ยเหมือนจะดึงสัญญาณนะครับสัญญาณไฟนะครับสัญญาณไฟ สัญญาณลบเนี่ยของหัวฉีดนะครับเข้ากล่อง อี ซี ยู ของแก๊สนะครับเนี่ยไล่เข้ากล่อง อี ซี ยู ของแก๊สนะครับผมนะ เมื่ออ่าเราทำงานใช้แก๊สนะครับผม อี ซี ยู แก๊สนะครับก็จะเอาข้อมูลที่ได้จากอ่า อี ซี ยู อ่าที่ดึงมาจากหัวฉีดนะครับผมที่ได้จะมาจาก อี ซี ยู รถยนต์นะครับผมเอามาสั่งนะครับเอามาสั่งหัวฉีดแก๊สทำงานผ่านสายนี้นะครับผมนะ นะก็เหมือนไปดูดสัญญาณของหัวฉีดรถยนต์นะครับแล้วก็เอาไปนะครับเอาไปเพิ่มค่านั่นค่านี่นะครับค่าให้มันเหมาะสมกับแก๊สนะครับเชื้อเพลิงแก๊สนะส่วนในกรณีที่เราไม่ใช้แก๊สนะครับเราตัดสวิตช์เป็นน้ำมันนะครับ กล่อง อี ซี ยู แก๊สนะครับผม ก็จะ รับสัญญาณเข้าแล้วก็ส่งออกทางเส้นนี้นะครับเส้นนี้เราก็จะต่อเข้าหัวฉีดน้ำมันปกติ นะครับประมาณนี้นะครับผม โดยปกติรถยนต์ทั่วไปนะครับผม หัวฉีดเนี่ย มันจะมีไฟสิบสองโวลต์นะครับเลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วสายพวกนี้มันจะเป็นสายสัญญาณลบนะครับผม ตามจังหวะที่เอ่อ เอ่อ อี ซี ยู รถนะครับผมสั่งฉีดน้ำมันนะครับมันจะสั่งเป็นสัญญาณลบนะครับเข้าหัวฉีดนะโดยมีไฟสิบสองโวลต์มารออยู่ที่หัวฉีดนะครับผมอ่าดังนั้น นะครับเดี๋ยวเราจะต่อนะครับผมต่อสายไฟ นะครับ วิธีต่อก็คือนะครับดูคู่มือนะครับผมดูคู่มือนะครับแล้วก็ต่อให้ตรงกับ ตำแหน่งของสูบนะครับอ่ะอย่างสูบรถยนต์เรานะครับ สูบหนึ่งนะครับ สายไฟเป็นสีน้ำตาลนะครับ สูบสองเป็นสีแดงนะครับสูบสามสีฟ้านะครับสูบสี่สีเหลืองนะครับผม อ่าทีนี้มาดูสายไฟของแก๊สนะครับสายไฟของแก๊ส สูบหนึ่งนะครับคือสีเหลืองนะครับผมสีเหลือง นะ สูบสองคือสีเขียวนะครับ สูบสามคือสีแดงนะครับผมและสูบสี่คือสี ฟ้านะครับตามคู่มือนี่ครับเราก็ต่อนะครับให้มันตรงกันนะครับ ระหว่าง อี ซี ยู แก๊สกับ สายไฟของน้ำมันเรานะครับผมตรงนี้ห้ามต่อพลาดนะครับห้ามต่อผิดนะครับถ้าต่อผิดจะทำให้มันทำงานไม่ถูกต้องนะครับผม มันจะสั่งฉีดผิดนะครับผม เราก็จะต่อด้านนี้นะครับผมต่อสองด้านนะครับด้านสัญญาณลบแล้วก็ด้านด้านสัญญาณลบที่เข้ากล่องแก๊สนะครับแล้วก็ด้านสัญญาณออกที่ออกจากกล่องแก๊สเข้าหัวฉีด นะโอเคประมาณนี้นะครับผม นะ ไม่แน่ใจว่า เข้าใจหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่เข้าใจนะครับอลองฟังซ้ำหลายๆรอบนะครับหรือไม่ก็ดู ดูที่คู่มือนี้ก็ได้นะครับ ส่วน อีกหนึ่งเส้นนะครับที่ต้องต่อตรงนี้นะครับนั่นก็คือ สาย สายสวิตช์กุญแจนะครับผมนะครับ มันจะเป็นไฟนะครับไฟเปิดไฟให้เวลาเราสตาร์ทรถบิดกุญแจนะครับมันจะทำส่งสัญญาณให้กล่องแก๊สเราทำงานนะครับ อ่ากล่องแก๊สเราทำงานอันนี้ครับก็เป็นสายไฟ สีแดงนะครับผมสีแดงตามคู่มือมัน อันนี้เราจะเอามาต่อกับไฟสิบสองโวลต์นะครับ ที่ถูกส่งจากกล่อง อี ซี ยู น้ำมันนะครับ ส่งเลี้ยงเข้าหัวฉีดอย่างที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ว่าหัวฉีดมันจะถูกไฟสิบสองโวลต์เลี้ยงไว้ตลอดนะ อ่าเราก็เอาไฟสิบสองอ่าเส้นสีแดงนะครับ ที่ต่อกับสวิตช์กุญแจเอามาเสียบไว้ตรงนี้เลยนะครับเวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บนะ อี ซี ยู นะครับผมระบบแก๊สเราก็จะทำงานทันทีที่ บิดสวิตช์กุญแจนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะต่อแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมต่อเลยนะครับผม ว้าพูด อาจจะพูดเยอะไปหน่อยต้องล้างคอสักนิดนึงนะครับผมโอเค โอเคครับ วิธีต่อสายนะครับ แนะนำให้ใช้ตะกั่วบัดกรีด้วยนะครับผม เพื่อความแข็งแรงนะครับผมอ่ะ หลังจากตะกั่วบัดกรีปุ๊บเราก็เนี่ยครับผม ใช้ท่อหดนะครับผมใช้ท่อหดในการ ยึดสายนะครับผมหุ้มสายนะ ใช้สักสองชั้นเลยก็ได้นะครับผมอ่าโอเค โอเค นะครับ เมื่อหุ้มท่อหดแล้วนะครับ ก็ใช้ไฟเนี่ยครับผมไฟลนให้ท่อมันหดนะครับ มันก็จะรัดแน่น ที่จริงก็ควรจะใช้ ไดนะครับไดลมร้อนนะครับผมเครื่องเป่าลมร้อนมันจะทำให้ ท่อหดนะครับหดเลย แต่ตอนนี้มันดึกแล้วนะครับผมมืดละนะถ้าใช้ไดความร้อนเดี๋ยวจะเกรงใจข้างบ้านเขาก็ใช้วิธีบ้านๆไฟแก๊สนะครับผม โอเค ครับต่อจากเมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ผม เดินสายนะครับ พวกชุด หัวฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้นะก็พันเทปเก็บสายไฟให้ดีๆนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ อันนี้ผมจะมาเดินสายไฟนะครับ จากถังนะครับ จากถังด้านหลัง เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน ครับด้านหลังนะครับผม จะมีสายไฟ ไปสี่เส้นนะครับ ออกไปสี่เส้น ก็จะเป็นสายไฟของเนี่ยครับ ชุดควบคุมการทำงานของมัลติวาลนะครับผมเนี่ย ครับแดงไฟนะครับกับดำก็คือกาวนะครับผมส่งต่อไปนะที่หน้ารถเรา แล้วก็อีกชุดนึงนะครับผมตัวนี้จะเป็น ชุดอ่าเนี่ยครับผมสายสี ขาวกับดำตัวนี้จะต่อเข้ากับเกจนะครับเนี่ยมันจะต่อเข้าเกจตรงนี้ นี่ครับต่อเข้าต่อเข้าแบบนี้นะครับ ตรงนี้เลย นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวการทำงานของ เกจนะครับผมเกจตัวนี้นะครับ มีสองสายขาวกับดำสรุปมี สายไฟที่จากถังนะครับ ไปชุดหน้านะครับ มีอยู่สี่สายนะครับ ขาวดำของเกจนะครับผม แล้วก็สายไฟนะครับผม อ่าอันนี้ผมต่อ ผมใช้สายไฟชุดเดิมนะครับ ที่มันมาจาก ด้านท้ายรถนะครับขึ้นมา อันนี้ก็ต่อแล้วต่อสายเกจไปแล้วนะครับ ผมขาวดำเส้นนี้ ตอนนี้ก็ต่อสายไฟนะครับผม สายไฟ กับสายกาวนะครับสองเส้นที่มาจากท้ายรถก็เอาต่อเข้ากับสายสีนะครับผม สายสีเนี่ยครับ black กับ blue นะครับผมที่ต่อเข้าวาล์วนะครับผมมัลติวาล์วของ ถังแก๊สนะครับแล้วไอ้สองสายที่ควบคุมมัลติวาล์วเนี่ยครับผม ที่ควบคุมมัลติวาล์วที่ถังแก๊สเนี่ยเราก็จะต่อไฟนะครับไปที่หม้อต้มด้วยนะครับผมดังนั้นเราก็นะใส่หางปลานะครับผม นะครับแล้วก็มีตัวหุ้มนะครับผม เพื่อมาเสียบกับตรงนี้นะครับผมนะ โอเค ครับเดี๋ยวต่อไปจะเริ่มติดตั้งหม้อต้มนะครับผมอ่ะ หม้อต้มนะครับจะมีท่อน้ำนะสองทางนะครับเข้ากับออกนะครับผมที่จริงในคู่มือไม่ได้บอกนะครับตรงไหนเข้าตรงไหนออกนะครับผมเท่าที่ทราบนะครับก็คือเข้าทางไหนก็ได้ออกทางไหนก็ได้นะครับผม แต่ผมจะเอาเข้าไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วออกด้านบนเนาะเหมือนเครื่องยนต์ครับในกรณี ท่อน้ำเข้ามันอยู่ด้านล่างครับในกรณีที่มันมีฟองอากาศหรืออะไรนะฟองอากาศจะได้ไหลขึ้นด้านบนนะครับผมโอเค อันนี้ผม <laughs> ยึดน็อตอ่าเปลี่ยนท่อใหม่ด้วยนะครับท่อนะไหนๆก็เปลี่ยนละเปลี่ยนท่อใหม่ด้วยนะครับผม ตำแหน่งอ่าหมุนน็อตด้านล่างมันค่อนข้างยากนะครับก็เลย อ่าประกอบท่อแล้วก็ยึดน็อตเข้าไปแน่นๆไปก่อนนะครับผม ก็นี่นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่ แล้วก็เขาจะมีน็อตมาให้นะครับน็อตนะครับร้อยตรงนี้นะครับเข้าไปตรงนี้นะครับแบบนี้ โอเคนะครับ ครับตอนนี้นะครับ เรา ใส่ท่อน้ำนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ของ หม้อต้มนะครับเรียบร้อยละนะครับผม ท่อท่อน้ำที่ใช้นะครับ ของ Civic FD สองจุดศูนย์ จะเป็นท่อน้ำที่เข้าไป ในฮีเตอร์นะครับในรถยนต์นะครับ มีสองท่อนะครับผม ก็ต่อด้วยสามทางนะครับแล้วก็เข้า ด้านล่างอันนึงแล้วก็ด้านบนอันนึงนะครับผม น้ำก็จะไหลนะ เข้าด้านล่างแล้วออกด้านบนนี่นะครับผมแล้วก็ดูนะครับดูท่อนะครับ อย่าให้มันหักหรืองอนะครับท่อน้ำอย่าให้หักหรืองอนะแล้วก็ขันให้แน่นนะครับผมโอเค แล้วก็ยึดนะครับยึดหม้อต้มให้แน่นได้เลยนะครับแล้วก็ใส่ท่อแก๊สนะครับผมใส่ท่อแก๊สนะอันนี้ก็หัวเป็นขนาดเดียวกับของเดิมที่ถอดไปเลยไม่ต้องทำการเปลี่ยนหัวใหม่นะครับ แล้วก็ใส่ปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟไปที่ตัวโซลินอยด์นะครับผมโซลินอยด์หม้อต้มนะที่เราต่อเป็นหางปลาไว้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทำการเดินท่อแก๊สออกนะครับ อันนี้รูท่อแก๊สออกนะครับผม เราก็จะมีอ่า รูนะครับ แรงดันหม้อต้มนะครับ ตรงนี้ โอเค
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know.